วันนี้ครับจะพาไปทำความรู้จักเมืองเล็กๆที่ตั้งอยู่เกือบใต้ที่สุดของเกาะใต้ประเทศนิวซีแลนด์ที่มีชื่อว่าเมือง Te Anau หรือถ้าออกเสียงแบบภาษาเมารีนี่จะออกว่า Te Anau ที่แปลว่าสถานที่แห่งสายน้ำหมุนเวียนเป็นเมืองเล็กๆที่มีทั้งทะเลสาบแม่น้ำภูเขาหิมะเรียกได้ว่าลายล้อมไปด้วยธรรมชาติที่สุดยิ่งใหญ่เป็นเมืองที่น่ามาเที่ยวอย่างยิ่งครับ ใน อี พี ที่แล้วครับ ครอบครัวของผมเนี่ยนะครับ ได้เดินทางกันด้วยสายการบิน Air New Zealand และก็เที่ยวเมือง Queenstown เมืองสุดฮิตสุดฮอตกันไปแล้ว อี พี นี้ยังจัดเต็มความสนุกสนานครับ จะพาไปสัมผัสอีกหนึ่งความสุดที่เกาะใต้ประเทศนิวซีแลนด์
เดี๋ยววันนี้จะพาไปเที่ยวในฟยอร์ดแลนด์กัน จากควีนส์ทาวน์เนี่ยเราขับรถลงไปเที่ยวแถวฟยอร์ดแลนด์เนี่ยก็ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงครับ โดยเมืองที่เราจะไปเที่ยวกันในวันนี้เนี่ยชื่อว่า Te Anau นะครับ Te Anau ก็จะอยู่ประมาณ สองร้อย กิโลครับ ระหว่างทางที่ขับรถลงมาเนี่ย โอ้โห เราก็จะได้เห็นกับภูมิประเทศที่มันว้าวมากๆเลย เป็นถนนเลาะริมทะเลสาบมานะครับ แล้วก็เห็นทุ่งที่เขาเลี้ยงแกะกันนะครับ ถ้ามานิวซีแลนด์เนี่ยเราจะเห็นแกะเนี่ยเยอะกว่าคนครับ เยอะกว่าคนหลายเท่ามากๆนะครับ อาจจะเป็นแบบโหร้อยเท่าเลยก็ได้นะ เพราะว่า
ช่วงที่เรามาจ๋ามันเป็นช่วงที่เขาอะไร
อ่ามันเป็นยังไงนะ
ช่วงที่เรามาเป็นช่วงที่แบบว่าเขาออกลูกลูกแกะมันออกพอดีจะเห็นว่ามีลูกแกะเยอะมากแบบทุกทุ่งเลยเป็นแบบ
เป็นช่วงอะไร
baby เยอะสุดๆเลยน่ารักมากเลยอ่ะ
จริงๆเรามองไปทางไหนนะฮะ
ดูไปละ ใช่ตอนเนี้ย
ในสวนแกะในเขาเรียกในทุ่งเลี้ยงแกะเนี่ย เราก็จะเห็นลูกแกะหมดเลย
ใช่เยอะมาก
น่ารักมาก แล้วก็ช่วงนี้ผมว่าอากาศมันค่อนข้างดีนะ มันก็ยังเป็นเลขตัวเดียวจนถึงประมาณ สิบห้า องศานะครับ แล้วก็ยังมีหิมะปกคลุมที่ยอดเขาอยู่นะ เอาล่ะ วันนี้จะพาไปเที่ยวกัน
รีบไป
นะ แล้วเราก็จะต้องลงเรือด้วย วันนี้จะพาเด็กๆลงเรือไปปิกนิกในฟยอร์ดเลยถึงแล้ว
ลุ้นกัน
ตอนนี้เราถึงเมืองชื่อ Te Anau แล้วนะครับ ตรงนี้เรียกว่าฟยอร์ดแลนด์ National Park มี boat ใช่ไหมลูก
เป้า
มี airplane อยู่ในน้ำด้วยลิชา เนี่ยเห็นไหมใครเห็น airplane ในน้ำบ้าง นี่ไง เห็นเปล่า ตรงนี้เป็นแบบว่าฟยอร์ดแลนด์แล้ว ก็จะเป็นแบบภูเขาสูงๆ มีทะเลสาบ แล้วก็จะมีบางอันที่เชื่อมออกไปเป็นทะเลอะไรอย่างเงี้ยครับ
Is Lex. Um, yeah. Perfect. So we'll get all you kids to come up first, please.
Squeeze you, squeeze you. โอเค
Hello, I'm so tired. I'm so
<laughs>
tired.
อันนี้คือทัวร์ที่ดีที่สุดเป็นอันดับ แปด ของโลกนะครับ ก็คือการไปเที่ยวฟยอร์ดแลนด์ jet tour เนี่ยนะครับ พร้อมลุยไหมเด็กๆ พร้อมลุยไหม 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 Give me five หน่อย Go ก็เราจะนั่งเรือเจ็ตแบบนี้นะครับ ลงไปในแม่น้ำลุยไปถึงทะเลสาบ เรือนี้มันก็เป็นเรือ jet boat นะครับ มันก็เหมือนแบบคล้ายกับเรือที่เราใช้แบบลุย Shotover Jet นะ แต่อันนี้เขาก็จะพาเที่ยวเป็นทัวร์ด้วย spinning หมุนๆให้เราสนุกด้วยเด็กๆก็จะได้สนุกกัน
Are you guys all enjoying yourselves?
คือตอนนี้เขาบอกว่าเรากำลังจะเข้าไปในโซนที่เป็น Fiordland National Park แล้ว มันจะใหญ่มากนะครับ กินพื้นที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของประเทศนิวซีแลนด์นะ คือใหญ่มากอะถ้าพูดถึงฟยอร์ดเนี่ยนะฮะ จริงๆแล้วมันเป็นลักษณะของภูมิประเทศ มีเฉพาะบางประเทศเท่านั้นนะครับ ไม่ได้มีแบบว่าเยอะนะฮะ มันส่วนใหญ่มันจะอยู่ใกล้ๆกับขั้วโลกใต้หรือขั้วโลกเหนือครับ ลักษณะของฟยอร์ดก็คือว่ามันจะเกิดขึ้นจากธารน้ำแข็งครับ กัดเซาะภูมิประเทศ จนเป็นลักษณะของหน้าผา เป็นแบบทะเลสาบ ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีเป็นทะเลสาบที่มันเชื่อมออกไปทางถึงทะเลเลยนะครับ แล้วก็เอ่อมีเป็นที่อยู่ของสัตว์หลายชนิด เช่นนก นกอะไรนะคุณแอนนกกิ๊กกระปู้เหรอ
ของชนิดเขาพัก ใช่
เดี๋ยวไปหาดูในรูปมาให้นะฮะ ของจริงอาจจะไม่ได้เจอ
เป็น parrot
เป็น
อยู่ในตระกูล parrot อะนกแก้ว
เป็นในตระกูลนกแก้ว แต่เดินไม่ได้
แต่บินไม่ได้ เดินบิน
อ๋อบินไม่ได้เดินเอา
ไม่มีเออเดิน
มันจะเป็นนกทำไมวะ
It's gonna be a bunch of fun. There is one more thing I do like to do, and it's have a drink.
เฮ้ย
Wow.
So what I'm gonna do
เอาน้ำนี้ ไปให้กิน
is I'm gonna fill up the cups and pass them around the boat, please.
ให้ถือ <laughs> ห้ามหล่น กินน้ำจากแม่น้ำนะ
Yeah, you can definitely drink it here.
อันนี้น้ำจาก แม่น้ำ
Let me see you drink it first.
Cheers
จริงเหรอ
เย้เอากินนะกิน เบอร์ก็เทสเป็นน้ำปกติแล้ว
Drink from any like any other river, okay?
Cheers ลิสา Cheers.
Cheers, Risa.
ไกด์เนี่ยนะครับเขาจะอธิบายให้กับนักท่องเที่ยวอย่างเราเนี่ยนะครับเข้าใจถึงบรรยากาศที่เราจะได้เจอในสถานที่ต่างๆ พร้อมกับพาเราเนี่ยตื่นเต้นไปกับความซิ่งของ jet boat เนี่ยตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นเด็กๆหรือผู้ใหญ่เนี่ยนะครับโอ้โหตื่นเต้นแล้วก็สนุกไปพร้อมๆกัน ทั้งสนุกด้วยแล้วก็ได้ชื่นชมธรรมชาติที่เป็นวิวว้าวๆแบบนี้ไปด้วยแล้วก็มัน Amazing มากครับ
สวยมาก จับไว้ดิจับไว้ดิเอาเท้ายันเอาเท้ายันด้วยเท้ายัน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 
ที่มันเป็นไฮไลท์ไปมากกว่านั้นก็คือแม่น้ำนี้ครับ ณ จุดนี้แม่น้ำไวอาวเป็นสถานที่ที่เขาถ่ายทำภาพยนตร์ระดับออสการ์อย่าง The Lord of the Rings คือซีนตรงนี้เนี่ยนะครับ เป็นช่วงที่เป็นเรื่องราวในดินแดน Middle Earth เป็นซีนที่อยู่ในป่าริมแม่น้ำอันดูอิน และซีนรูปปั้นสองกษัตริย์ ริมแม่น้ำอันดูอินนั่นเอง ถ้าใครที่เป็นแฟน Lord of the Rings แล้วก็ต้องจำช็อตนี้ได้อย่างแน่นอน
มันมากมันมาก
ย้ายมาอยู่เลยไหม
เดี๋ยวซื้อไปทำที่ภูเก็ตดีกว่า
แบบบริษัทโอ้ยอย่าเลยแบบบริษัทมันร้อน
เอาไปหมุนที่ภูเก็ต
มันต้องอากาศแบบนี้ เดี๋ยวจะย้ายไปอยู่ที่นี่ละชอบซิงซิง
ฝรั่ง
ใช่ไหมมองจีน่าเหนือฟ้าเลยทีเนี้ย
ชอบมาก ขึ้นมาถึงเราก็มีเซตปิกนิกให้เรานะครับผม มาหิวๆก็ขึ้นมากินได้เด็กๆก็เล่นได้ผมว่ามันเป็นทัวร์ที่โอเคมากๆเลยนะ
น่ารักมาก
น่ารักมากคือเขาแบบจัดได้ดีนะ
เยี่ยม
คือไอ้ activity ทางน้ำมันเล่นนั่ง jet boat ก็สนุกอยู่แล้วแล้วก็อย่างที่เราไป Shotover ที่ควีนทาวน์อ่ะมันเอานั้นคือเอามันแต่อันเนี้ยคือเอาเที่ยวเอาทัวร์ คือมองเห็นวิวด้วยมี
อันนี้แบบ
scenery ให้ดูด้วยมีเรื่องราวที่เขาเล่าให้เราฟังด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็มา จอดตรงเนี้ยปิกนิก
National Park
National Park อันนี้คือดีมากเลย
อืมสวยมาก
เนาะ แล้วมีแต่เราอ่ะ
ใช่
อันนี้คือทีเด็ดคือมีแค่เราอย่างเดียวนะครับแล้วก็เขามาเตรียมทุกอย่างเอาไว้ตรงนี้ก็จะเป็นอุทยานแห่งชาติของเขา National Park ก็คือไอ้ฟยอร์ดแลนด์เนี่ย แล้วก็จะมีเส้นทางที่เขาเดินป่าแล้วที่เนี้ยเขาจะมีเป็นแบบนี้ถ้าคุณเดินมาแล้ว trekking มาไม่มีที่นอนคุณเข้ามานอนในนี้ได้มีห้องน้ำให้อันนี้คือเจ๋งมากอะถ้าคนที่ชอบธรรมชาติชอบอะไรที่มันแบบ unseen ชอบ trekking ชอบธรรมชาติที่มันไม่เหมือนที่อื่นนะผมว่านิวซีแลนด์เกาะใต้เนี่ยเป็นหนึ่งใน destination ที่คุณต้องมาสัมผัสธรรมชาติที่นี่นะเพราะว่ามันไม่เหมือนที่อื่นในโลกนี้ วิวมันว้าวมากเลยอะแล้วดูเรือเรามาจอดกับบรรยากาศนี้แล้วเขาบอกว่าที่เนี่ยเขาให้แค่โอเปอเรเตอร์เดียวหมายถึงว่าคนที่ทำธุรกิจประกอบการเรือนำเที่ยว jet boat ในที่แห่งนี้ในอุทยานแห่งชาติเนี้ยคือก็จะมีอยู่เจ้าเดียวคือจะไม่ได้มีหลากหลายเพราะว่าเขาต้องการที่จะอนุรักษ์สถานที่แห่งนี้ไว้ลองคิดกันดูนะครับถ้าเป็นประเทศไทยนะซิมิลันนะอุทยานแห่งชาติซิมิลันหรืออุทยานแห่งชาติพีพีก็ได้เรือเร็วก็จอดเต็มไปหมดคนแม่งเป็นล้านไอการที่เราจะได้มาเสพธรรมชาติแล้วก็มีแค่นักท่องเที่ยวกับความทรงจำดีๆของเขาที่เขาได้มาอยู่ท่ามกลางธรรมชาติสวยๆเนี่ยมันก็จะไม่มีไงแต่ที่นี่มีเจ้าเดียวฉะนั้นเรามาทัวร์วันนี้เรามาแค่กลุ่มเดียวเราก็จะได้ enjoy บรรยากาศแบบนี้ได้สัมผัสธรรมชาติอย่างนี้เราก็จะจดจำมันไว้แล้วก็จะไปเล่าให้คนอื่นฟังเขาถึงได้ติดเป็นอันดับแปดทัวร์ทางน้ำของโลก
อันนี้เหรอ
ใช่เจ้านี้อันดับแปดของโลกนะอันดับหนึ่งของของของที่นี่นะคือที่ที่เนี่ยนะครับก็จะเป็นฟาร์มส่วนตัวเนาะซึ่งเขาเป็นเจ้าของเดียวกับคนที่ทำทัวร์ฟยอร์ดเจ็ตทัวร์เนี่ยเขาก็จะเป็นเจ้าของเดียวกันพอเราไปทัวร์ล่องเรือ
ไม่น่า สวยจริง
jet boat เสร็จนะครับเขาก็จะพาเด็กๆเนี่ยมาให้อาหารสัตว์นะครับอัลปาก้าแกะแพะมีหลายอย่างมากเลยนะครับก็จะเป็นหนึ่งในโปรแกรมทัวร์ก็คือมาให้อาหารสัตว์ด้วยแล้วเดี๋ยวก็จะมีอาหารเที่ยงให้เรากินด้วย
มาเที่ยวนิวซีแลนด์นะครับก็ต้องแวะเที่ยวสไตล์ฟาร์มทัวร์ไปด้วย ซึ่งที่ Bright View Farm เนี่ยเป็นฟาร์มเลี้ยงสัตว์ที่เด็กๆเนี่ยจะสนุกไปกับการให้อาหารสัตว์ ได้วิ่งเล่นในทุ่งหญ้า และทานอาหารจากวัตถุดิบท้องถิ่น พร้อมกับเด็กๆเนี่ยก็จะได้ดูโชว์ตัดขนแกะกันไปด้วย ซึ่งในประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยเป็นประเทศที่ส่งออกเนื้อสัตว์รายใหญ่ของโลก โด่งดังในเรื่องเนื้อวัวกับเนื้อแกะที่แสนอร่อย ก็ไม่น่าแปลกใจเลยเพราะว่าสัตว์ที่เนี่ยจะถูกเลี้ยงในระบบที่เข้มงวดมากๆครับมีการตรวจขันเรื่องของอาหารสัตว์ในฟาร์มมากที่สุดในโลก ให้ได้กินของที่ดี ใช้ชีวิตในทุ่งหญ้าอย่างเสรี มีอากาศดีๆ แดดดีๆ หญ้าเยอะๆ มีสุขภาพจิตที่ดี จุดนี้ครับก็เลยการันตีได้ว่าเนื้อสัตว์ที่มาจากนิวซีแลนด์เนี่ยเป็นเนื้อสัตว์ออร์แกนิก จากสัตว์ที่ถูกเลี้ยงมาอย่างดีทำให้เนื้อสัตว์เนี่ยมีคุณภาพสูงอร่อยทุกจาน พอเที่ยวกันเสร็จนะครับก็ถึงเวลาที่เราจะต้องเข้าไปเช็คอินที่พักของเราแล้ว ที่พักของเราทริปนี้นะครับ ผมเลือกที่ The Distinction Te Anau Hotel and Villas ครับ ที่นี่นะฮะก็จะมีทั้งตึกที่เป็นโรงแรมนะครับ แล้วก็มีวิลล่าด้วย ซึ่งเราเลือกพักวิลล่าที่เป็นแบบ สอง ห้องนอน ความเจ๋งก็คือว่าโรงแรมแห่งนี้ครับ เป็นโรงแรมแห่งแรกของ Te Anau วิลล่าของเราเนี่ยนะครับ ก็ตั้งอยู่ทางด้านหลังตัวตึกที่เป็นโรงแรม ตัวตึกทางด้านหน้าเนี่ยนะครับ มีอายุมากกว่า หกสิบ ปี นี่ที่พักของเราที่ Te Anau นะครับ เป็นวิลล่านะ บ้านวิลล่าแบบนี้ ก็เข้ามาเป็นห้องพัก ห้องนั่งเล่นนะครับ แล้วก็มีสองห้องนอนเล็กๆ ใช่ไหมแม่
ใช่
ห้องน้ำเดียวกันใช่ไหม Hi น่ารักดีนะครับ เป็นวิลล่าเล็กๆ ไหนห้องอยู่ในไหนพี่ชา ห้องแม่ห้องน้ำนี่ครับเป็นห้องน้ำแบบนี้นะครับผม ใช่เรานอนในนี้แหละลูก อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะครับ ห้องนอน ก็เป็นวิลล่านะครับ ชื่อโรงแรมชื่อ The Distinction นะครับ ก็จะมีทั้งห้องพักแบบเป็นโรงแรมแล้วก็เป็นวิลล่าอันนี้จะเป็นวิลล่าสองห้องนอน
ในตัวเมือง Te Anau เนี่ยนะครับเป็นเมืองเล็กมากๆนะครับย้ำเลยนะครับว่ามันเป็นเมืองเล็กมากๆมีถนนเล็กๆอยู่เพียงถนนเดียวที่มีร้านค้าร้านอาหารแต่ว่าบรรยากาศรอบๆเมืองเล็กๆนี่สิครับมันช่างสวยงามเหลือเกินมีดอกไม้สวยๆด้านหลังเป็นวิวภูเขาแล้วก็เงียบสงบแนะนำให้พาครอบครัวมาเที่ยวได้เลยนะครับ
โอ้โห ดอกไม้สวยมากๆเลย ถ้ามาช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยนะครับ เราจะมีดอกบลอสซัมเนี่ยบานทั่วไปหมดเลย สีชมพู สีขาว
เออ สวย
เมืองนี้น่ารักนะ เตียนาวนี่เล็กๆนี่น่ารักไหม
ใช่ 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 เด็กอย่าเพิ่งหลับชอบ
แม่ชอบไหม
ถ้าเมืองเล็กๆไม่วุ่นวายอย่างเงี้ยดี
เออ มันเป็นเมืองเล็กๆ แล้วก็แบบมีที่เที่ยวที่เป็นธรรมชาติ เป็นอุทยาน เป็นฟยอร์ดแลนด์ มีฟาร์มเที่ยวอะไรเงี้ย ผมว่าที่เนี่ยเหมาะกับการพามาพาครอบครัวมามากๆนะครับ ก็ติดต่อ Always Vacation ได้เลย ใครอยากจะมาก็ให้เขาจัดการทุกอย่างได้เหมือนที่ครอบครัวเราทำนะครับ
ใช่
อี พี หน้าไฮไลท์เหมือนกัน เรายังไม่ออกจากฟยอร์ดแลนด์ครับ เรายังอยู่ในพื้นที่ของฟยอร์ดแลนด์ตรงนี้นะฮะ เราจะไปที่ที่เขาบอกว่าเป็นไฮไลท์ที่สุดของนิวซีแลนด์เลยก็คือมิลฟอร์ดซาวด์จะไปล่องเรือในมิลฟอร์ดซาวด์กัน ติดตามกัน อี พี หน้าครับ บ๊ายบาย
อี พี นี้ขอลุ้นให้เด็กคนนี้ไม่หลับก่อน
เอา ห้ามหลับ ไป ห้ามหลับ
บาย
ใครจะกินพิซซ่า
เราไปเดินเล่นกันสักหน่อยดีกว่า
ไปแล้วไปแล้ว ไม่ใช่ร้านนี้เหรอ